กิดจะทำงานหลังสู้คว้าหน้าสุดินอยู่ที่กระท่อมหลังนี้แต่ขณะนั้นขุนผลก็ได้ผ่านมาอย่างกระท่อมแล้ว้าหญิงะท่านขุนพลมาทําไมเดี๋ยวดูวด้ชาบเลยคะ่ะ กไปตามิว่าคุณผลือุนกวามไม่ตามกิจจะยอดสน,นิทกลับหลังว่าที่ยังกลุงที่กำจังแก่กลุงไใจในตานีให้เทวีววรวับ อว่าตอนนี้ครับนาคอนกลับเดี๋ยวนี้เพื่ยวกับกระหม่อมได้รับสั่งจากองค์พระราชามารับควายหญิงสดิ์กลับสู่นครขอบใจมากที่ท่านอุต่าเดินทางมาแต่ไปทูลความโศสดิ์เพราะว่าหญิงจะไม่กลับไปสู่นครเลยล่ะจะอยู่ไปทําไมที่นี่ที่นี่ไม่หมดที่ควายหญิงจะมาประทับมันหมดสำหรับไอ้พวกขี้ข้ายาจุกเร่งให้ช่วยแกเบ่าว ข้าว่าพวกเราขี้ข้าอยากจกมาแต่ไห่ไม่ตามคนว่าชาวบ้านกือคอยตายโอ่งานนี่รุ่นนี้ไม่แกว่าวที่พันใจเกติรยนะมึงเป็นใครอ่ะ้๋วเป็นใครไม่แก้วไวแต่ปูนมามา่าแหวนนีพลัดนั่นกูขุนพลไว้ตามใจขุนพลค,นพนคุนพันเกเปเร่ขายเลเน,นเมื่อันร่ คยไปต็ทำพอดได้มาพูดว่าจ้าปี้มึงไอ้กล้าเข้าเต้าเลี้ยงวงพระราชามาพูดว่าอยางนี้ยังมีบารยามั้งเลี้ยงในถ้วยหนุ่งเบาไม่เลยจักตายเละหน่วยรวยตัวลังนำรางถ้วยเลยตัวหน้านี่นำแกงชักที่เออเอาเอาเอาเออเข้ามาที่เข้ามาไอ้แก้ว โอยกูไม่ตรงมึงเองอ,อย่าเร่งต่อยลังเลยขอบใจมากที่จัลูุ้ซาเดินทางมาแต่หญิงจะไม่กลับไปสุนทนครถ้าควายหญิงไม่กลับไปสุนทนครกระม่จะต้องถูกลงโทษเพราะฉะนั้นกลับเดี๋ยวนี้ไปเกี่ยวก่าอย่ามาอยู่สถานที่นี่ไม่บอกที่ควายหญิงจะมาประทับที่นี่มันหมดสำหรับไอ้พวกขี้ข้าไอ้พวกคนจนไม่หมินสาบเหรอคนจนเมือ่อเราู้ว่าตุ่มไห่้คุณปุเลกไอ้โพด้ มึงมีตังเป็นรอยลานข้าวซาดเก่มันแดกเคยตำหน้าไม่ใหญ่คนจนเลือทำตำพอได้แมโอ้ยกัญชายาบ้าพ้องข้าวคเนเข็มนคา่ก็อ่ทุกวันคนจนหลักตีไม่าคากระเพิญอยาดได้แต่แหมจะตายโง่เลบ้านเมืองนี่มีคือมีเพ้แต่บ่โรคนรวยไม่ไม่แก่กว่าปวารบคนไม่เราคนจนปวรบคนไม่แต่คนไม่กี่ไม่เรามั้งเน้อ เออคนรวยจำได้จำได้เอออันเดือนตีเลวกัญชาจับได้รถยนต์หนึ่งแกค,คู่รักพอซื้อไปซื้อมารวกัญชานั่น,นข้องอดีรัฐมนตรีชอยบิดปลายปากกาปกเดียวเปลี่ยนซําเนูจากกัญชาไปเป็นพักเซียนพี่ปรามพลเป็ดแหมเปรตกันนักเปรตกันนัก,กนมัวนี้ทุกวัน,น้วยอานราชการเมื่อนหลัคนแลวไม่มีรอยยิ้มกับประชาจุนไม่อำนวยความสะดวก งานคาาไม่รู้เวลาเก็บพอมมาวัวเจ้ากลับวันเตียงแต่เวลาอเอือนเดินได้รับตรงเวลาอันกูไม่ได้แร่งคอยแกนี่วะกูกระไม้กูลเล็กกูบัตรโล่ปี้เมื่น้ำเปือมาเห็นไปบาร์กระตาตีบอกกดจนขึ้นไปไม่แก้มวยความสะดวกหนังโปกงไตใจแหวนแคว้นหนัากอ่ะบอกับกดจนแล้วอไปกอ่อนบอกกดรวยขึ้นไปแอบวันดีกับเจนหนังไอ้จุ๋ยไล่บอกแกป มือนแก้มไวยแก้วคนทตมาอำเภอได้จอบปวชแต่คนพ่ออำเภอติดจันทีแม่เรียนจันทีไม่จบก้าเโพดติดจำวะฮาฮ่าฮ่าปอบเงือกคอมกันเร็วตายออกเลยคุณพลเรือมึงรวยไหมใครนี่แกบงการได้เรือบินจนตึกแกนิวยอร์กใครใครงานงานไม่ตายงานไม่ตายงานใครใครมึงอะ แลยแกว,ว่างระเบิดแกท่านีรถควายอายใครใครรู้ไหมมึงเอา้เอาเามืองคนเดินซับเดินขบวนน้าจ้าตานีตำรวจแกตุบตู้ตัวระทับใครมึงเอา้เอาวอ้าแกบงการได้เรือบินจนถึงแกนิวยอร์กใคร,ใครมึงตั้งเพเนี่ยกูท้ามี่ว่าเคยกูไม่รท้ที่ถ้ากูรอกูบอกแล้ว เล่งเที่ยวร่างเลื่อยอกูควาปาเพราะฉะนั้นกลับไปเลยถ้าควายิงไม่กลับฉันไม่กลับฉันจะอยู่กับผู้ชายตาบอดคนนี้คุณพลไปทูลความสเด็จพ่อว่าหญิงรักเขามากจะอยู่กับเขาตลอดไปนี่ควายหญิงมาได้คนบ้านนอกของหน้าเป็นคู่อย่างนั้นค่ดวงชะตาของกูดวงชะตาของควายหญิงก็เป็นไปตาบนทำนายไว้ไว้จะได้คนบ้านนอกไอ้ผู้น้อยความหวังกูพังทลาย กูเจ็บใจตายโหงเดยตาหยุดกูบอกว่าหยุดเขี้ยมันจนหยุดไม่ได้ครับกูไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นมึงได้ทงปลาเมื่อกันยาวมกไอ้มินเล่นกีว่าโดย แม่ค้าปลาเมืออ่อก่ยาโหมกห้หมิ่นแรงไงหมินถึงโรงหนังลูกโคจะเป็นลมอยู่แล้วครับไปเลยคุณพลแต่ควายหญิงต้องกลับฉันไม่กลับกว่าหยิ่งกลับจะกลับแต่ไม่กลับเราเดือดอร้อนม่อมโปตรงลงตูดฉันไม่กลับควายหญิงกลับฉันไม่กลับอ้เรแหมไอ้แกไม่อยากถุงกูอยาตุุงกูเลยวันนี้อยา่านี้แม่จัดแกยวอยากุุงกู ทำ้มพได้คนตายไม่เคยแพ้ใครนะกูบอกไนอะ้ลุงแล้วแหละคนตายก็หลักพวกหลักพองในคุณผุนนะอันน่ารุ่งปากพวกกูเพ่นะฮะยควายดุนลูกแนะก่ใกล้ข้าวกับปากพวกกูอย่าเงเงี้กินดุ่มกินตกเสียตังงก็ปามากไก่ไม่อยากก็ปามาบแจ๊กทีหรอกเมื่อไรันใจดีปากกูเดินผ่านกินแต่ตองกินตากูเพลโลเจ็ดจานกูกินเสร็ดโยตังเบือ ร้อยชวนกินปอรากินเอ็มงองตางหรือแม่เกาไปเลยคุณพลท้าไม่กลับแต่มทีไม่ใจดีแทกนั่นี่นะไม่ใจนักติดจนนันนี่นะเต่งเว้นลุดแล้วมึงยับมาเกลวยับมาไม่ใจโอ่งเงินเอา้าคุณมีของดียิงไม่เกาวเว้ยไอ้ร้อยตาปูขดเพื่อนอตาปูขดยิงไม่เกากินเง,งี้ย รับไปเลยคุณพลทำไมลับเล็ดสักเดียวจะได้รัวได้เกิดขึ้นไม่ต้องมาทำพอได้ประชาชนเสียความรู้สึกมานานแล้วโบ้โซนี้เลยแกพาเมืองไทยไปจำนำกับเอเอฟเอ็อเออก้องกูตูกโต้โอ้ยได้ติดร่างไม่ต้องกลับคนสักทีเอ้าแ้คือหัวประธานประวิตรเป็นเกลือกับกูแลวเออคนรับนั่งเงินซีรีกัน นี่มีบริษัททุนเทียบเลยคุณต้อยโรมารวยพี่แต่ไม่รู้เลยไก่ก็ไม่เจอกระทิงไงไหนนักจะส่งขวดเขาซื้อไม่ได้ไม่รู้เลยไม่รู้เลยมีตั้งพี่นี่เลยไม่ไม่เจอเลยไอเราไก่กอกันน้าเคลียดอันเรียนตังดุยันซีรีตั้งดุยวินัยแล้วอันเปิืองคูเป้ไม่รู้เลยส่งขวดซื้ไม่ได้กระทิงเนอะ โลูกโหมาเนื่อยๆเล่าสักแบนนี่หนีเสือให้ไม่ได้โลโก้ยิ้มโอกว่าที่อันเวอกลับเลยคุณพลครับถ้าไม่กลับเดี๋ยวไดรโรว่าเกินขึ้นปล่อยพุ่มตองปกป้องกว่ายิ่งแย็ดที่แม่ตบแล้วตบแล้วตบแล้วยัดแม่ตบแล้วแย็ดที่แม่ตบแล้วตบแล้วแย็ดแม่แย็ดตบแล้วแล้ว รบแล้วไม่เห็นแม่แกวกูตุบตบปักบอก,กูกูยืนเล่อยู่นี่ไม่มีใด้ในืนไอ้ปีนี้ปีแล้วงก้นเมื่อในหานวัดปีเฉยยัดโยนไอ้กูก็ไปจกกระวัยรุนแคกตายวยรุนจกกูเห็ดผมมัวเมียมดปลิดนีหวิ่งไปโอ้ก็หน้ากาบอกูไอ้บมว่าเจ้ามึงไปไหนไอ้ตรงกูเตียวว่าแกตายอยู่่ะ ฉันกลับไปก็ได้แต่ฉันจะต้องพาพวกเหล่านี้ไปด้วยไอ้พวกขี้ข้ายาจกมันจะไปตรุนาคนไปกลับกับอยากก็ใจรจากว่ายิ่งไม่กลับนาคนแน,โน,โนโตต่นอนเราต้องทุกลุมทุกสักเดียวไปถึงเมืองม่อมโปจัดการเองแต่ควายหญิงต้องกลับเดี๋ยวนี้คะ่ะไ,ไอ้พูนกลับไปทูลความต่อพระองค์พี่จ่าบอกลูกเขาเราไปสูน่คนครนะคะความรักขอเราจะไม่พลัดพรากจากกันแต่ว่าพี่คนจนและตาบดน้องมั่นใจว่าจะรักพี่ตลอดไป พูดในสิ่งที่น้องอยากจะฟังบ้างไปพี่น้าไปสุนทรคก็ดีกวา่ามาดิมึงอยา่าตุ่มกูไอ้คุณหลุดแล้วน,น,นกูไม่อาเต่เตมเืมเ่อกี้ดแมสกเสี้ยแหละตายอุเลย,ยแล้วสักที่อุนี่แหละอาจารย์อะไรข้าใสนะ่นะกูบอกให้รู้นะม,งม,มึงไม่รู้กูทำไมจบมวยเจอเลยนี่แหละเข้าเบส ไอโอ้กเล่ขัวใจในความลันเว้ยความลันน่ะดีเข้มลูกมึงอาจารย์หรือสมัยจบมวยมึงเจอปื้กูเจยมือคว้นชอยกับคนค้นไม่มือคว้ากับปื้ได้ลันหรอกมาหน้าเด้อเรถฉันนั่นไปเลยไอ้มึงกลัดไปเลยจะไม่กลับเดี๋ยวเล่ไอโอกเล่ เอาตาหัวเดี๋ยวและมึงไม่รู้คันนี่กูใกล้นี่นักเรียนรำปีเจ็ดไว้ปูรำหรือมึงไม่แก่เด็กรำเนี่ยอันมึงอไนแทงไงกลัวเลยเลยกูแทงไงมึงเละเลือดสักเดียวเว้ยกูเมาเลือดด้วยไปเดียวแกวงอย่าไปเทงคนบาโเจนี่บาโยเลย ว่วงคลิตยอยู่เดียวเลโก็หลบไกลแล้วนี่ว่าจ้างมาแต่ก้อนนี่มาสร้างปัญหาเหลือเพื่อนไม่เครียดเด้อหนูประธานหนูกรรมการกี่คนหนูทีนี้ก็พาอารามาให้ความทุกขแหลถ้ากูมาสร้างปัญหาเลือกูอยู่หรือกูเข้าใจกับเพื่อนนาดเด็วกูรักกันกับเพื่อนนาดอ่าไปนะเออมาดูเออไปดูกันปล่าอดเป็ปลาลได้เลยแหละนัดรูไ้ไปเข้าใจรอูอเข้าใจเข้าใจ Chơi. Chơi. Rộng. Rộng mấy câu chơi nó tộp rồi nó mấy nó rô rô mới nó nó tốn chứ nó ừ tốn tốn bay mà trời, âu cược như lên มึงไม่ได้พูดนั้นกูชัดแกตายเดียวปวดต่ำใจจก,กูชัดพลัดเลยไอ้พูดเนออุ้ยยอกระทิงมาคุดอุ้ยยอคุณซิรี่ช่วยกระทิงมาให้เร็ว <St ars> นี่เลยคุณรับนั่งโอ้โหขอบคุณกับคุณซิรีนะ่ครับอุ้ยยอคุณซิรี่ช่วยกระทิงมาให้อุยยอ คุณเม็นรุ่ร้างกับขอบคุณกับนี่คุณโคตรกับกระทิงไห้คุณซีรีเสือให้พ่นแจกไว้วป็นทีระลึกจอ้แจก็บไวไ้ลละจ,ะไวจนกว่าจะพบรีเกนซี่นะครับข้อลาวข้อลาวพอได้กระทิงข้อลาวก็รีลาวใอ้พอดได้รีถึงพมจแเกแกไว้จนกว่าจะพบสูดานะครับเออขอดีว่ารักไว้ก็ตั้งดุดี่แต่ก็หนึกไม่ได้ได้กูพูดก็ต้องหนึกได้ไหม โดยะฉพาะปัตติพลเด็ดขาดไปสักเดียวองค์พระราชาตรงตามแต่ความยิ่งตรงไม่อาจูนควาหมวกแกได้กับหนกโบดมึงควานพูดแต่ไปหนังวิลล่าคาเฟ่ก่อนมึงนี่ฮะพวกกูกับตเต่าแกแกนิดกันชื่อเลยกูแกตายเร็วชื่อเลยกูชื่อเลยกูยยกยกบุญเลี้ยงบุญเลี้ยงเ,เดี๋ยวกูก่อยตัวไปบอกบุญเลี้ยงว่าก็กิกนสักตัว คืนนี้คนไม่ค่อยมีเว้ยไปไหนชาติวะพนักง,งานเสิร์ฟอยู่ไหมไม่ได้มานั่งในป่าช้านะเนี่ยคืนนี้มีตลกไหมเออควันดีอยากขายอยากขายอยากขายฮ้ยคนตายคนตายอีกอ่ะเออ อยู่เหมือนมุดสังยัดเชียกเลยมีเหล้าไหมเหล้ามีค่ะแม่คงรีกันชีบเล็กเรือเบ้นรีวดัดชีวดัดมีค่ะเอาเหล้าขาวมาทน้นผมดังวงงานาจังเหล้าเก้ากับเคล้มมีไหมมีค่ะอาหารทะเลก็มีค่ะเอาเรือดำน้ำผัดเผ็ดมาจากเทคอน มีเด็กสวยๆไม่แล่ะมีหลายคนค่ะเดี๋ยวไปบอกมาสักคนก่อนถ้าเด็กผูดใน่ถูกใจไม่สั่งนะเดี๋ยวมาค่ะโอ้โหสวัสดีค่ะรถไทาไทานิกนี่นางเอกไททานิกนี่ จำน้องได้จำพี่ไม่ได้เหลือพี่เป็นใครพี่ไม่ใช่คนไทยพี่มาจากแคลิฟอร์เนียพี่พระเอกไททานิกพี่ชื่ออะไรแกกโด,ดรนชอนพี่ไม่ใช่คนไทยบายใช้คนไทยพูดไทยยากายคอยจากพี่มาจากแคนเฟอร์เนีย พี่ชอบเบืองไทยธรรมชาติสวยๆพี่มาจากเกาะสมอยชอบมากเลยเกาะสมอยธรรมชาติสวยๆแล้วพรุ่งนี้จะไปดอดเบืองพูดไทยไม่ชัดเลยจะมาทัวร์คอนเสิร์ตชี้แจงวัยรุ่นกัญชายาบ้าผงขาวแบลส์ยาบ้ายาบ้ากินไม่ได้คนอย่งก็กินไม่ได้ถ้าน้องกินยาบ้ากินไม่ได้กินแล้วสปแสบแตด มันบอกว่ากินแล้วเสพติดกับเพื่อจต่เล่นไม่กัดครับอ๋ออย่าบ้าถ้าน้องกินแล้วเสพติดกินแล้วแสบแตกพี่พูดไม่ชดัดพี่คงจะเก่งภาษาอังกฤษสีพอไปได้ถ้าฉันรักคุณไอเลิฟอยู่คนใกล้จะตายไอซี o ูแหกโค้งลงคูพี่เก่งมากเลยเพยมาใจคนไทย ภาษาชาว่างชาติพี่ได้ถ้าปั๊มน้ำมันแอซโซถ้าไฟไฟก็บัฟฟาโลถ้าไฟวิ่งกลางตุ้งบัฟฟาโลดีจิงภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษถ้าเสื้อแฮโรการเกงในลอดโซถ้าอยากจะเยี่ยวไปแปาดูเห็นไหมสุขาเมีย เก่งมากเออท้าสวัสดีปีใหม่แฮปปี้นิวเยียถ้าลูกระเบิดก็ภาษาอังกฤษนิวเคลียร์ถ้าขึ้นควรเปลี่ยนเกียร์น้องดีใจมากเลยถ้าขึ้นต้นมะพร้าวดือปรับลงจากต้นพล้าวดือรูดถ้าโต๊เดืเทเบิลกาวีเดือเจปากาเดือเพน ดินซอเดือพนซิน้นถ้าหนังสือเดือมุกเจอผู้หญิงนุ่งสั้นอย่างน้องดอลุกสวยมากเลยคนหลังทำไมไม่อยากจะพูดบ้างเลยแจกไม่ครับผมกีการเปรีดครับคืนนี้กลุ่มใจจังใครยังไม่ได้มาเลยสักพวงอยากได้มาเลยค่ะเจเบอร์ยีบเจ็ไปโทษเลยที่รถยนต์พี่ไป มาอะไอย่าพูดเล่นนะบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ได้จ่ายน้องนี่เกิดมาพับพ่อก็ตายยังเต่แม่คนเดียวเลอะค่าแฟนไม่มีอยากได้บ้านไหม,มเจอคนรู้ใจแล้วโตชาวมาแล้วเออจะเอาเทาเขาหรือว่าจเจ้าบ้านจัดสรรเท่าเขาก็ได้ มอเตอร์ไซค์สักเครื่องนะสักคันสิแล้วก็มือถือสักสักหน่วยหน่วยเอ้าตกลงบ้านมอเตอร์ไซค์มือถือเสื้อให้ธรรมาร็็เก็บเินเสื้อเองสิเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวต้มนะไปเที่ยวไปไม่ล่าไปประตูน้ำแต่ว่าไม่ไปนะพันทิ์อะ ไปแค่ประตูน้ําได้พันทิพย์ไม่ไปทําไมเมียขา,ายเมียขา,ายดมจีนอยู่ที่นั่นไงอ,อย่าพาไปอื่นนะทําไมน้องเป็นมายังไม่มีตังซื้อผ้านาไมยเลยโอ,อ้พดเปล่าอุดไว้ก่อนเอามีน้องๆมาขอเพลงข้างโรงพี่จะให้ไม่เป็นไรนี่ยายไม่สนไปไหนนะดูหนังทุกวันไอ้สนุกเยอะๆ จะไม่เป็นโรคมะเร็งตบมือดังๆสักหน่อยที่น้องที่รักขอบคุณครับเอ,อาไมโครโฟนมาหน่อยเดี๋ยวพี่ร้องสักเพลงกูจนหนีรับเลี๋ยวกูแอดผมยิ่งไม่แรงครับกูหนีรับเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะอันเก่านะรีบร้องนะกูจะไปนอนอีกแกแม่เอาสักเพลงเอาตกใจเตือน